สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วนะคะเนาะ อ่าพ้อกันตอนเช้าๆอากาศดีๆพี่น้องลงทงลงทามาหน้าตีนบ้านจ้ายายจิ๋วมื้อนี้ มาหาเอาหน่อไม้หน่อไหลเนาะแล้วก็หาเก็บผักเก็บมีเพราะว่าสิเฮ็ดลาบหมูกินนะพี่น้อง ก็เลยมาเก็บผัก นี่ก็มาเอาบักนาวไว้พร้อมพี่น้องบักนาวไปใส่สดๆเนาะมีบักนาวอยู่ต้นหนึ่งโอ้พี่น้องดกหลายปีนี่ เออบักนาวดกหลายพอได้เก็บกินอยู่พี่น้อง มาท่านี้เดี๋ยวสิพาไปเก็บไอ้ใบบักกอกกับใบผักสังเนาะพี่น้อง เออ ลงมาหน้าแล้วก็ต้องได้ผักได้มีไปกินน้ำพี่น้องซื้อเนื้อหมูไว้สิลาบเนาะมื้อนี้เนาะ อ่ะสิลาบเนาะคะอากาศดีดีพี่น้องมึงดู จ้า ขนาดอยู่ทงยังมีเสียงรถนะพี่น้องรถก็ทางมันสะดวกนะพี่น้อง อืม ทางมันสะดวกเนาะมันก็แล่นไปแล่นมา ห่างๆกันละพี่น้อง มาเบิ่งต้นไม้ต้นไร นี่นะพี่น้อง มาเอาใบบักกูดบักหยังน้ำพี่น้องเอ้ยต้นบักกูดอยู่บ้านข่อยมันตายเนาะมันปวกกินพี่น้องซัวเฮาเห็นมานี่ นี่แหละค่ะเอาแล้ว หน่อไม้ก็ ซับแล้ว เหลือแต่ อ่าใบบักกอกกับใบผักสังเนาะอันนี้ ขยะสดนี่ยายจิ๋วเดี๋ยวสิเก็บหลังจากเก็บผักแล้วนี่สิไปอีกหน้าทุ่งหนึ่งพี่น้องเพราะว่าสิเอาไปใส่หน้าขี้เอียดเนาะอันนั้นหน้าทุ่งเข้มพี่น้อง อ่ายายจิ๋วก็สินี่ละปฏิบัติภารกิจแต่ละมื้อสามสี่มื้อเฮ็ดเทื่อนึงพี่น้องแล้วก็มาเอาหน่อไม้พร้อม อันนี้คือข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อ ข้างหน้าหน้ายายจิ๋วเนาะนี่เบิ่งบรรยากาศพี่น้องยายจิ๋วสิให้เบิ่งยามมื้อเช้า ตะอ่อนซ้อนตะโซอ่อนอยู่เด้อยู่บ้านนอกเฮาก็ได้ เนี่ย ทางนี่ก็เป็นตะย่างออกกำลังกายคือหยังนี่พี่น้องเงียบสงบ เนี่ยเงียบสงบพี่น้องยามมื้อเช้า อากาศดี เส้นเส้นธงนี่พี่น้องถนนเส้นธงเส้นร่องเนาะ นี่พี่น้องผักสัง นี่ละมักหลายยายจิ๋ว มักที่สุดคือผักสังนี่พี่น้องในบรรดาพืชผักกินกับ ประเภทซุปๆนี่เนาะ เดี๋ยวยายจิ๋วขออนุญาตเอาผักสังเนาะค่ะเนาะ ใส่มือเดียวเนาะพี่น้อง เอาพี่น้องเอายอดใหญ่ๆยอดเดียวก็พอ เราก็หาผักแนวอื่นไปกินน้ำยอดเดียวก็บ่หมดดอกค่ะแห้งตัดแห้งปรุงเด้นี่ ผักสังนี่ยายจิ๋วก็ เอาในเมื่อวานเด้นี่พี่น้อง สี่สี่ปีนี่ละเพราะว่าช่วงนั้นยายจิ๋วจำได้ว่า ออกพรรษาเนาะพี่น้องเอาเอาหมักสังมาบัดนี้ อันเพิ่นให้หมักสังมาหน่วยหนึ่งยายจิ๋วก็เลยมาพาพาใส่อัน อันย่ามเฮาจูดกระโปกนะพี่น้อง เม็ดมันหลายแมันบ่ยายจิ๋วเลยขวดดอกยายจิ๋วเสียดายบัดนี้โอ้ยยายจิ๋วก็เลยคิดพ้อ เอามาหว่านกันนะว่าซั่นนี่ต้นหนึ่งพี่น้องยายจิ๋วก็เอามาหว่าน ขึ้นเด้อพี่น้องเอ้ยผักสังนี่ต้นสังนี่ มันขึ้นหลายต้นอยู่ยายจิ๋วจิ้มไปตรง ตรงนั้นพี่น้องตรง ต้นข้างต้นมะกอกเนาะจะเดี๋ยวพาย่างไปพุ่นเนาะบัดนี้ นี่แหละคือหนา หนาหน้ายายจิ๋ว นี่ค่ะข้างนอกนี่ก็ถือว่าเป็นบริเวณที่เราต้องดูแลคือเก่าพี่น้อง บริเวณนี่มันเหลือหลายเนาะ นี่ค่ะ ก็เป็นบริเวณหน้าให้เฮาคือเก่าพี่น้อง นี่เฮาต้องดูแลคือเก่า นี่จ้ะ ต้นไม้ต้นแค่นี่ยายจิ๋วก็เอามาปลูกได้นี่ยายจิ๋วก็ว่าเป็นหยังคือปลูกข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ ยามนั้นมันเป็นหน่วย เป็นหน่วยเป็นฟักมานี่ ไอ้ดอกมันหล่นลงยายจิ๋วก็คิดว่ายายจิ๋วยายจิ๋วบ่แพงพี่น้องยายจิ๋วสิให้เขาเจ้าเก็บน้ำเลยต้นสังนี่คือกัน เพราะว่าบ่อยากเข้าไปปลูกข้างในเนาะพี่น้องเนาะที่เฮามันก็แคบอยู่แล้ว อืมที่เฮาก็แคบเฮาก็เลยต้องปลูกแนวอื่นเนาะพี่น้อง นี่จ้ะสิพามาเอาต้น มะกอกนี่ ยอดมะกอกก็ต้องปลูกพี่น้อง บ่ปลูกบ่ขึ้นดอกอิหยังทุกอย่าง นี่ต้นโพแม้แต่ต้นโพนี่เห็นบ่ ต้นโพนี่ยายจิ๋วก็ ปลูก อ่ะบัดนี้ เก็บยอดมะกอก ยอดมะกอกเลย เอาสองยอดก็พอพี่น้องกินบ่เก่ง นี่ต้นผักสังนี่พี่น้องยายจิ๋วจิ้มมาแต่ตรงตรงนั้นละที่ว่านไว้เนาะ เอามาปลูกตรงนี้กะระยะนึกว่าจะบ่รอดได้พี่น้อง เออให้หน้าแล้วมาตัดหญ้ารถโอ้ยต้นผักสังขึ้นมานี่พี่น้องเพราะว่าเขา ประมาณสี่ห้าปีแล้วได้พี่น้องยายจิ๋วมาฝังไว้ต้นน้อยๆนี่ ผู้ใดก็อย่ามาขุดขุดของข่อยเด้อข่อยเอามาปลูกคักๆนี่อันนี้ต้นโพนี่กันนี่มา อันนี้ก็ปลูกจ้ะนี่ เนี่ยต้นโพก็ปลูกพี่น้อง กะว่าให้อยู่ตรงมุมนี่ล่ะ นี่พี่น้อง แรกๆอ่ะ ปลูกพร้อมกันกับผักสังพี่น้อง ไปจับบันนี่ได้ครบแล้ว เดี๋ยวสี ไปหน้าอีกทงนึงเนาะเอาขยะไปเทเลยบัด เอาขยะพืชสดเนาะพี่น้องเนาะ โอเคผักเต็มกระตาแล้วพี่น้อง เดินทางเลยค่ะ อีกหน้าอีกทงหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เอามาหอดหน้าทงนี้แล้วพี่น้องทุ่งหญ้าพ่อข่อย เรามาดูแลหน้าพี่น้องเรามาทุกมือทุกมือแล้วพี่น้องพุ่นแล้วอยู่พุ่นกลางทงพี่น้อง ไปจ้ามันขี่ลงไปพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ให้ไปไปติดจ้าพี่น้องเป็นเอียดอยู่ เด้อพี่น้องมาย่ำใดก็เห็นเราย่ำนั้นเราสีมาหน้า เราสีมาหน้ามาให้แล้วว่ามันคลายเครียดเนาะแล้วเราก็มาเฮ็ดหน้าเฮ็ดเวียกทง สามโมงสี่โมงแล้วก็ขึ้นไปกินข้าวนอนพักผ่อนยามมื้อแลงแล้วก็มาอีกพี่น้องนี่ก็คือชีวิตของ ชาวนาเนาะที่เพิ่นอายุหลายเพิ่นก็เฮ็ดประมาณนี้เนาะพี่น้องนี่นะจ้ะคือความสุขของเพิ่นเนาะ นี่ที่ได้มาทงมาหน้าโอ้ยเขาเขียวเขาเขียวหลายพี่น้อง ต้นไม้ก็เริ่มใหญ่ เป็นเล็กซี่เราได้พี่น้องเขาไหม สะออน ไปจ้าไปเทบัดนี้ เอามาหอดหมองเทเราพี่น้องบัดนี้เห็นบ่ค่ะเนี่ย มันเป็นขี้เอียดเนาะพี่น้อง มันตายเฮาดำไว้ อันนี้ก็เป็นเปลือกหน่อไม้เนาะพี่น้อง เปลือกหน่อไม้หรือ พืช ที่เฮาปอกออกที่เฮาบ่กินเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เก็บไว้ สี่หามือเฮามาหน้าเฮาก็ เอามาพร้อมเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ แต่ก่อนให้นี่นี่ เวลาดำเวลาดำหรือเฮาหว่านนี่มันสิบ่ได้ผลพี่น้องมันสิตายไปเลยมันสิตายมันสิขึ้นล้อมแหลมตั้งแต่ ข้างกันแท่น่ะเนาะบัดนี้ยายจิ๋ว ขนใบไผ่ขนใบไม้เนี่ยล่ะพี่น้องอยู่บ้านเนาะอยู่หลังบ้านมันสิมีก่อไผ่ก่อหยัง ยายจิ๋วเอามาเทเฮ็ดอยู่ประมาณสามปีพี่น้อง ปีเมื่อกี้นี่บ่ได้ใส่ เพราะว่ามามาทดลอง ปลูกเลยพี่น้องนี่เห็นผลพี่น้อง มันก็สิเหลือตั้งแต่ตรงนี้เนาะแล้วก็ จุ่มตรงนั้นเนาะพี่น้องเนาะ พูดถึงหน้าเข้มเนาะพี่น้องหน้าเข้มหน้าขี้เอียด หน้าสิเศร้าบ่เศร้านี่ก็ขึ้นอยู่กับ เจ้าของหน้าพร้อมพี่น้องว่า เฮาน่ะสิดูซ้ำใดในการดูแลบำรุงเนาะ อันหน้ายายจิ๋วก็มีแค่สามสี่ไร่หนึ่งเนาะพี่น้องพื้นที่เฮ็ดก็สามไร่ เป็นสาเป็นหยังนี่ก็เป็นไร่เลยเด้พี่น้องสาหน่วยนี่ เกือบไร่แล้ว เสียแต่ว่ามันไกลบ้านจักหน่อยเนาะมันไกลบ้านมาประมาณ สองโลพุ่นละโลครึ่งสองโล ก็เลยบ่กล้าเอา เอาปลามาปล่อยมาเลี้ยงเพราะว่ามันมันบ่ยั่งเนาะพี่น้องเนาะถ้ามันอยู่ไกลยายจิ๋วก็ เลี้ยงฮอดปลากะช่างมันเด้ค่ะนี่ให้เบิ่งต้นเขาเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะมันสิ อันนี้มันก็ยังบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มันเขียวเนาะเบิ่งลักษณะต้น อ่าแต่กี้มันสิย่ามเป็นเม็ดมันสิฟอเลยพี่น้อง บัดนี้มันก็ดีขึ้นพี่น้อง ปีกายเริ่มไข้เนี่ยยักน้อยแหละ เริ่มไข้แต่ว่าบ่ไข้ซ้ำนี่ปีนี้ ไข้ขึ้นพี่น้องนี่เห็นเบิ่ง มันสิเป็นเอียดเป็นหยังคือเป็นเอียดนี่ ยายจิ๋วกะ พุทรามันบ่พี่น้องพุทราแล้วบัดนี้ มันสิเป็นดินของสระเนาะเฮาเอามาเฮ็ด คู่ ตรงนี้ ตรงนี้เพิ่นก็ต้องเฮ็ด ให้หน้าให้มันเพียงไล่กันหลังจากเฮ็ดสระแล้วก็ไล่ให้ ไอ้ ไล่ให้หน้ามันเพียงพร้อมนะปรับที่ให้หน้าให้มันเพียงเพราะว่า เฮาสิเฮ็ดให้มันเป็นระบบว่าน้ำไหลลงข้างล่างแล้วก็น้ำย้อนขึ้นมาสาเนาะพี่น้องมันก็เลยสิเป็นดินดินดานข้างล่าง ดินข้างล่างที่มันมียังยังบ่ได้บำรุงเนาะ ถ้าหนาดินมันสิมี หญ้าเกิดหรืออิหยังเกิดนี่มันสิเขียวมันสิ มีธาตุอาหารเนาะพี่น้องอันนี้ยายจิ๋วก็มาเฮ็ดใหม่ มาเฮ็ดใหม่มาบำรุงใหม่นี่พี่น้องใกล้สิสำเร็จแล้ว ปีหน้าเดี๋ยวยายจิ๋วก็สิเอามาใส่อีกพี่น้อง อ่า บางที่การเฮาเฮ็ดนานี่ เฮามีสารบ่ก็สามารถที่สิปลูก ข้าวโพดนาแล้งได้คือกันได้พี่น้องเห็นบ่ นี่กักเก็บเก็บน้ำไว้หลายๆเนาะหลังจากเฮาเอาข้าวขึ้นเล้าแล้วนี่ เฮ็ดได้พี่น้องถ้าให้นาเฮางามเนาะเฮาต้องบำรุงก่อน สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเอาบัดนี้เดี๋ยวยายจิ๋วสิพาไป เอา ไปเบิ่งเครือตำย่านดูพี่น้องมื้อนั้นเอาไปกินแล้วพี่น้อง มื้อนี้มันสิเหลืออีกบ่ สิเอาไปกินกับลาบหมูพี่น้องตื้มกันกับ ผักสังใบบักกวากไงพี่น้อง นี่พี่น้อง เครือตำย่านนี่เนาะนี่มันสิพันขึ้นกับต้นแค่ เครือนี่กินประจำพี่น้อง ไม่ก็เอาไว้ถ้าต้อย เลี้ยวเห็นแล้วพี่น้อง เลี้ยวเห็นแล้วตรงนั้น มันสิเอาได้บ่เท่านั้นเนาะ เอาบัดนี้เดี๋ยวยายจิ๋วก็ขออนุญาตเอา หมากตำย่านเด้อจ้าเด้ออ่าจ้าคลิปนี้ก็ มีแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมน้ำกันเด้อค่ะเด้อ จ้าขอบคุณหลายๆที่สนับสนุนนะคะเนาะ ชีวิตบ้านๆเนาะค่ะพี่น้องผ้าเลาะทงเลาะทาเบิ่งไห้เบิ่งหน้า มื้อนี้ก็จิกลับขึ้นไปเฮ็ด ลาบหมูพี่น้องกินกับผักกับมีเนี่ยแหละจ้า อ่าจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเนาะ สวัสดีค่ะ